เอ๊ะรุ่นพี่ทางนี้
เรียกฉันมาทำไมอ่ะ
อืม ถ่ายรูปด้วยกันหน่อย
ถ่ายก็ถ่ายสิทำไมต้องกระมิดกระเมียนด้วย
อืมรุ่นพี่ พี่จริงนะอยากถ่ายกับพี่ที่เนินเขาคู่รักนะ
คู่รักทุกคู่ที่เดินออกจากมอหนานเจ๋อล้วนมาขอบคุณพรหมลิขิตที่เนินคู่รักผูกพันเอาไว้
ธรรมเนียมปฏิบัตินี้รุ่นพี่คงรู้บ้างครับ
อืม ไปเถอะ
ไปกัน
ถ่ายรูปถ่ายรูปมา พร้อมหรือยังมายิ้มหน่อยหนึ่งสองสามยิ้ม
นี่อันนี้ดีอันนี้ดีเปลี่ยนท่าหน่อยเปลี่ยนท่าหน่อย
เออเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกอ่าดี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 อันนี้ดี
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
ไอชี